สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ก็ได้ทำอาหารนะคะ ก็คือหมูสับผัดใบมะกรูดค่ะ ซึ่งหอมมากๆเลยนะคะ หอมใบมะกรูด ส่วนพริกแกง Papa ก็ใส่กระเทียมกับพริกตำเหมือนกับผัดกะเพรานะคะ แต่ว่าใช้ใบมะกรูดแทน ก็เลยอยากจะนำสรรพคุณและประโยชน์ของใบมะกรูดมาฝากทุกๆท่านนะคะ ใบมะกรูด ใบไม้มหัศจรรย์ ช่วยเด็กฉลาด ต้านโรคหลายชนิด ใบมะกรูดเป็นใบไม้มหัศจรรย์ มีกรดอะมิโนครบทุกชนิด ร่างกายคนเราต้องการกรดอะมิโนครบ ยี่สิบสาม ชนิด ถ้าไม่ได้ครบ ยี่สิบสาม ชนิด สมองจะเสื่อม ตัวจะบวมน้ำ ดูเหมือนอ้วนแต่จริงๆ บวมน้ำ ใบมะกรูดมีครบ จะไม่อ้วน และตัวจะเล็กลง สมองจะดีขึ้น มีวิตามินครบทุกตัว ไม่เป็นโรคลักกระปิด ลักกระเปิด เป็นตัวขับลม ไม่มีลมในท้อง ใบมะกรูดดีมากสำหรับบำรุงสมอง เด็กจะเรียนหนังสือเก่ง คนเป็นอัลไซเมอร์ เพราะขาดสารสื่อประสาท ในใบมะกรูดมีสารสื่อประสาท ไม่มีใครบอกเรา ใบมะกรูดช่วยลดความดัน ใบมะกรูดสดเอามาเคี้ยวๆ ช่วยให้ฟันและเหงือกแข็งแรง เอามาปั่นกับน้ำผลไม้ กินไปด้วยกัน หรือหั่นฝอยๆ ช่วยให้เคี้ยวง่ายขึ้น เอาไปต้มน้ำ ดื่ม ความดันลดลงน่าพอใจ ใบมะกรูดมีกรดอะมิโนครบ ยี่สิบสาม ชนิด ที่จำเป็นต่อร่างกาย คนกินนมถั่วเหลือง ในนมถั่วเหลืองมีกรดอะมิโนเพียง สิบเจ็ด หายไปหก ยังไงก็ไม่ครบ ยี่สิบสาม ชนิดอยู่ดี วิธีกินใบมะกรูด เอามาซอยๆ และใส่ในข้าวผัด ราดบนข้าวแกง ใส่ในน้ำยำปลากระป๋อง ส้มตำ โรยใบมะกรูดก็หอมไปอีกแบบ ใส่ในลาบ ใส่ในปลาร้าก็หอม หรือว่าจะลองทำผัดหมูสับใส่ใบมะกรูดแบบ Papa ก็ได้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ และแถมอร่อยมากๆด้วยนะคะ หาเรื่องใส่ในอาหารอะไรก็ได้ค่ะ เราก็ได้กรดอะมิโนครบ ตัวก็จะเล็กลง เราก็จะไม่อ้วนกัน ตัวจะเล็กลงแล้วกล้ามเนื้อจะ fit and firm สมองจะดีขึ้นแน่นอน ใบมะกรูดเป็นใบไม้ที่มีวิตามินครบทุกชนิด เช่น A B C D วิตามิน K บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง บี สาม นะคะ มีวิตามินครบทุกตัว ขาดวิตามินซีจะเป็นหวัดง่าย ไม่เป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด ไม่เป็นหวัด ในใบมะกรูดป้องกันหวัดได้ถ้ากินประจำ และยังขับลมอีก ไม่มีลมในท้อง ไม่ต้องไปซื้อตัวขับลมแพงๆ มากิน มีกรดอะมิโนโปรตีน มีแร่ธาตุครบ เสียอย่างเดียวขาดคาร์โบไฮเดรตกับไขมัน ไม่อย่างนั้นครบห้าหมู่ แต่จำเป็นสำหรับเราไหมคาร์โบไฮเดรต เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวก็ครบแล้วค่ะ ใบมะกรูดเป็นอาหารเสริมที่ดี เพราะมันมีสิ่งที่เราขาดคือวิตามิน แร่ธาตุ แล้วก็กรดอะมิโน กินใบมะกรูดอย่างเดียว ไม่ต้องไปกินเนื้อสัตว์ก็ได้แล้ว กรดอะมิโนคือโปรตีนที่ครบทุกรูปแบบที่เราต้องการใช้ แค่ขาดไขมันกับคาร์โบไฮเดรต กินข้าวขาหมูโรยใบมะกรูดก็ครบห้าหมู่แล้ว ขาหมูมีไขมัน ข้าวมีคาร์โบไฮเดรต ซอยใบมะกรูดใส่ก็ครบแล้วค่ะ ใบมะกรูดทำกินยังไงก็ได้ ใส่ปากเคี้ยวๆ กลืนๆเข้าไป ก็ไม่ขมอะไร มีคนเอาใบมะกรูด มาสกัดเป็นน้ำมัน ได้อะไรครบถ้วน แต่วิตามินซีจะหายไป เพราะโดนความร้อนสามารถไปกินส้มชดเชยได้ ส่วนผิวมะกรูดก็มาสกัดน้ำมันได้ แต่ใช้ภายนอก อย่าเอาผิวมะกรูดมาสกัดน้ำมันแล้วกิน ตัวที่สกัดจากใบมะกรูดได้อะไรครบถ้วนแล้ว ใบมะกรูดกินประจำเหงือกแข็งแรง พอเหงือกแข็งแรงฟันก็แข็งแรง และจะไม่มีโอกาสเป็นไซนัส ภูมิแพ้ที่โพรงจมูก และยังดีมากสำหรับสมอง สมองช้าเป็นตัวบำรุงสมอง สมองเป็นอัลไซเมอร์หลายบ้าน อย่าให้เป็นอัลไซเมอร์เด็กกินบ่อยๆ จะเรียนเก่ง คนเป็นอัลไซเมอร์เพราะขาดสารสื่อประสาท สารสื่อประสาทเป็นกรดอะมิโนที่วิ่งอยู่ตามเส้นประสาท เราไม่ใช่เส้นลวดรอบๆ เส้นประสาท สำคัญกว่าเซลล์ประสาท เพราะเป็นกรดอะมิโน เราเรียกมันว่า สารสื่อประสาท เวลาเราโดนตรงนี้ปุ๊บ มันก็วิ่งไปฟ้องที่สมอง สมองจะรายงานว่าเจ็บ ที่จริงโดนตั้งนานแล้ว เราเพิ่งเจ็บ หรือบางทีโดนแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะสารสื่อประสาทขาดหายไป มันก็ไม่รายงาน บางคนจับแก้วน้ำร้อนๆตั้งนานแล้ว ไม่รู้สึกร้อน เพราะสารสื่อประสาทหายไป พอรู้อีกที มือพองแล้ว เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ บางทีรินน้ำร้อนๆให้ เขาจับอยู่ตั้งนานไม่รู้สึกร้อน กว่าจะรู้ตัว มือพองไปแล้ว ในใบมะกรูดมีสารสื่อประสาท ช่วยเรื่องนี้ได้ ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ จับแก้วน้ำร้อนๆบางที แปรสภาพตรงข้าม จับแก้วน้ำร้อนๆ แล้วรู้สึกเย็น รายงานผิดพลาด เพราะสารสื่อประสาทไม่ครบถ้วน ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ สุทธิวัฒน์ คำพา นักธรรมชาติบำบัด และสอนวิปัสสนากรรมฐาน และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง หวังว่าคลิปเรื่องเล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านค่ะ